แอดมินสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูงานพ่นสกิมโค้ทยี่ห้อลูกดิ่ง ด้วยเครื่องพ่นสี Aeropro รุ่น 750 ค่ะ ในคลิปนะคะ ช่างใช้สกิมโค้ทยี่ห้อลูกดิ่งค่ะ ช่างได้ทำการผสมสกิมโค้ทและกรองเพื่อให้เนื้อเนียนละเอียด พื้นที่หน้างานนะคะ ประมาณ 200 ตารางเมตร ลูกค้าใช้หัวทิปเบอร์ 535 ค่ะ ในการพ่นนะ แรงดันของเครื่องจะอยู่ที่ 3,300 PSI อัตราการไหล 6 ลิตรต่อนาทีค่ะ ด้ามต่อปืนนะคะ จะยาว 1 เมตร แต่ในคลิปไม่เห็นด้ามต่อปืนเนาะ สายพ่นจะยาวอยู่ที่ 30 เมตรค่ะ งานพื้นที่ใหญ่พื้นที่เยอะ เครื่องนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ราคาสุดคุ้ม คืนทุนไว อุปกรณ์ครบจบในเครื่องเดียว มืออาชีพต้องมีไว้ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อ วีสเปรย์ เบอร์ 099-239-9547 ค่ะ หรือแอดไลน์ตามที่ขึ้นได้เลยค่ะ